มาครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Wrestling Empire ครับ ก็เป็นแมตช์ น่าจะเป็นพระเอก เป็นพระเอกเจอพระเอกนะครับ เปิดตัวมาคนแรกก็เป็นโคดี้โรสครับแล้วมานี่ครับ จากเซียนหลิวโซลี่ครับ แรนดี้ออตันครับแม่ คนนี้ อายุนี่ก็โอ้โห จะ retire ได้เลยเนี่ย เอาเป็นว่าเป็นเป็นแบบ รุ่นสู่รุ่น แรนดี้ออตัน รุ่นพี่โคดี้รุ่นน้อง คือ ทั้งสองนี่เคยร่วมนามกันในทีมเดอะเลกาซี่ที่มี เท็ดดิเบียซี่จูเนียร์อยู่ด้วยครับเป็นอธรรมด้วยตอนนั้น ถือว่า มากัน เติบโตครับเนี่ย จังหวะนี้โคดี้มา suplex ครับ belly to belly suplex มาปั้มโอ้โหสนามกลางแจ้งเลยแหละ นี่ มาจังหวะนี้ออตันต่อย เตะแล้วยังไง จะ powerbomb โออัดอัดกรรมการแล้วจับกันเลยหนึ่งโอ้ไม่ได้ครับได้แค่หนึ่งครับโอ้โห มีคนดูมีปรบมือด้วย ตัวโอ้โหโคดี้ dropkick วืด ยังไงแล้วรัวหมัดกันครับจังหวะนี้รัวหมัดกันรัวหมัดกันตรงมุมรัวหมัดกันตรงมุมครับจังหวะนี้ โอ้โหเปิดมาก็ แม่ แล้วนี่ครับ มองไม่ทันครับว่าท่าอะไร ยังไงต่อยโคดี้ต่อยโคดี้เตะต่อยเตะต่อยมาแล้วนี่ครับโอ้โห ออตันสวนท่าเดียวเรียบร้อยครับ มาต่อครับจังหวะนี้ออตันจับอือหือ ฟาดลูก ท่าเลยวะไม่รู้ ไม่รู้มาจังหวะนี้ล็อกต่อยล็อกแล้ว ต่อยแล้วจับเชือกครับโคดี้ มันจะจับเชือกดีปะวะ จะเรียกว่าไงดีอะ เอาเป็นว่า มือมือไปโดนเชือกแล้วกันอ่ะ เออ เอานี่หน่อย ยังไงเดี๋ยวโอ้ โอ้โห เมื่อกี้จับ เหวี่ยงตกเวทีครับเกือบโดนบันไดเหล็กเจ็บหนักเลยน่ะ โหดี หมาวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมาเลยครับแม่นักแค่ได้แค่สองครับแม่ จังหวะนี้ยังไง โคดี้เหวี่ยงออตัน แล้วโคดี้ แล้วโอ้ clothesline สวนครับออตัน โคดี้ยืนนิ่งๆก็ clothesline ไปเลยครับแหมออตัน ยังไงโคดี้โอ้โหโคดี้นี่นี่ชี้นี่เวทีกู นี่เตะไปดิ นี่ครับโดน dropkick สวนล้มครับแหม ยังไง ออตันจับมานี่เสย ยังไงออตันออตันลุมต่อยโคดี้ศอกสวน ยังไง แล้วล็อกล็อกยังไงล็อกล็อกจังหวะนี้ล็อกแล้วนี่โอ้โห เปลี่ยนมุมแป๊บหนึ่งครับหน่อย ดูนี้ง่ายหน่อย โคดี้ โคดี้จับโอ้โห ชื่อหรอกชื่อท่าชื่ออะไรเซิร์ฟเฟอร์เลยเนี่ยแหละจำไม่ได้ แล้วก็ยังไง รวบมาจับกดแต่โอ้โหมีโดนมือไปโดนเชือกครับ ยังไงโคดี้สวนแล้วนี่โอ้โหเมื่อกี้โคดี้หลบ อย่างสวยครับแม่ จับกดแล้วก็ได้โอ้โหหนึ่งแล้ว มา ออตันลงไปทำไมลงไปแล้วก็ขึ้นมาต่อ แล้ว จับแล้วนี่โอ้โห แล้วยังไงล็อกล็อกล็อก จับโอ้โหล็อก นี่ท่าล็อกของเพนต้านี่หว่า ใช่ป่าวะ ไม่รู้ ไม่รู้โอ้โหเสีย แล้วอือหือม้วนกันไปม้วนกันไปม้วนกันมาครับแม่ ท่าล็อกท่าเดียว แล้วยังไง โคดี้จับออตัน มา กดหัว แล้วก็ยังไง แหมมีนวดมีนวดหลังมีนวดเอวแหมจะต่อยไอออตันมาแล้วออตันสวนออตันจับ จับไซอู side backdrop เพื่อเออ น่าจะใช่นะ side back back เออไม่ใช่ดิ side backbreaker เลย side backbreaker อีกทีครับอือหือ พวกชื่อท่า อะไรนี่ผมก็ไม่ค่อยได้แม่นได้ขนาดนั้นนะครับก็ คอมเมนต์มาด้วยครับว่าไอ้ท่าที่ผมไม่รู้ก็คือ ท่าอะไรผมจะได้รู้ ไม่ต่อย รัวหมัดกันแล้วจังหวะนี้รัวหมัดกัน รัวหมัดโอ้โหนี่ เสียง โอ้โหแล้วดูเวที ซัดกันนัวเกิน แล้วจังหวะนี้จะ โอ้โห เรียกว่า underhook หรือวะจะไม่ไม่รู้ก็คอมเมนต์ว่าหน่อยครับแบ่งปันความรู้กัน ออตันไปอยู่ตรงมุมแล้วเดินมา เตะเดินมาเตะแล้วยังไง โอ้ดีชี้ที่เวทีเวทีคืออีกแล้วโอ้โห มองหน้ากันยังไงครับ มองหน้ากันออตันกำลังเดินมาออตันเดินมา มองหน้ากันถ้าเจอนี้ มีครับชี้เวทีอีกแล้วโคดี้ โอ้โหแล้วยังไงเข้าไปแล้ว ออตันออตันจับ ดีดีทีครับโอ้โห ดีดีทีไปแล้วครับ อะเดนาลีนเดเมเกอร์แล้วก็ อาร์ เค โอ เลยครับโอ้โห อะเดนาลีนขึ้นครับแม่ จับ อาร์ เค โอ แล้วไง ล็อกอีกล็อกโคดี้ไม่ยอมต่อย โคดี้ไม่ยอมครับ ออตันล็อกคอ ไม่ยอมไม่ยอมนี่ไม่ยอมกูไม่ยอม แม่ เหมือนเหมือนผมจะทำให้โคดี้เป็นอะไรทำยังไงไม่รู้อะ แล้วไงโอ้โหหันไปสิลืมปรับเวลาให้เป็น unlimit โอ้โห แหมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน ก็ดูทนดูไปอย่างนั้นแหละ คือผม ไม่ได้ลงคลิปนานเพราะอะไรเพราะไม่ใช่อะไรหรอก ติดธุระครับเลยต้องไป เรียนเอ่ยอะไรเอ่ยก็ติดธุระนะครับ แล้วไง ล็อกแล้วต่อยล็อกแล้วต่อยก็คือ นี่ครับรถเบรกครับขาโคดี้มีอยู่ตรงเชือกครับเลย แล้วคนดู คนดูมันตะโกน อี ซี เดี๋ยวมันอยู่เพื่ออะไรมันเกี่ยวอะไรกับแมตช์นี้เนี่ย คนดูเขาตะโกน อี ซี ดับเบิลยู โอเค มามุมนี้หน่อยแล้วกัน มองหน้าครับแม่ นี่ครับโคดี้ต่อยออตันเตะ ต่อยต่อยเตะต่อยต่อยเตะเออต่อยต่อยเตะแล้วรัวหมัดกันเลยเรียบร้อยตอนนี้รัวหมัดรัวหมัดรัวหมัดโคดี้ล้มครับแม่ มันใส่กันเดือดเกิน นี่นี่ โอ้โห เจซูเปอร์แมนพัน แต่วืดครับแม่ แล้วกรรมการ กรรมการมันซนจังวะ ไม่รู้ที่รู้ออตันเตะโคดี้จับเสยมา จับกดรอบหนึ่ง สองได้แค่สองครับโอ้โห ยังไงโคดี้จับ figure four leg lock ครับโอ้โห โคดี้จับ figure four leg lock มาดูมุมนี้ดีกว่า แม่ แล้วเข้าหลังอย่างนี้ ไอ้ โอ้ ยังไงด้วยรวบ หลับ หลับหลังเข้าหลังอีกแล้วแล้ว แล้วอู้แล้วน่าจะ ลบเบรกครับแม่ ก็ขาไปเกยไปอยู่ตรงเชือก ขาออตันแหละ เดี๋ยวแล้วล็อกอีกแล้วล็อกอีกแล้วก็น่าจะ rope break ครับแม่ เตะคู่ superkick ทำไมหน้าโอ้โห อันนี้แมตช์ธรรมดาเนี่ยทำไม มัน แตกกันเลย แตกวะ อืมก็กระหม่อมบางวะ กระหม่อมบาง หน้ามันเริ่มช้ำๆเริ่มไม่แน่มันก็แตกก็ได้ ตัวอีนี่ครับ อืม มันจะซามวนแบบดี แล้วคนดูตะโกน อี ซี ดับเบิลยู อีกแล้ว คนดูมันตะโกนอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแมตช์เลยอะ เดี๋ยวไง ตบครับตบตบตบโคดี้สวน แล้วรัวหมัดกันอีกแล้วครับโอ้โหไป มาตอนนี้แล้ว side backdrop side backbreaker ครับพูดผิดครับ แล้วโคดี้ขึ้นเชือก โคดี้นั่งแอคล็อกนี่ครับ moonsault ไปเลยครับเป้ ตันออตันนอน วันนี้แล้วนี่ครับ arm drag สวน แล้วล็อกแขนแล้วครับจังหวะนี้ แขนแล้วรั่วมาโอ้โห ล็อกหลายท่าวะ แล้วยังไงโคดี้เตะ โคดี้ ไปตรงนั้นทำไม แล้วก็เข้ามาใหม่มันซน เอ ไอ มันซนวะ ว่า เอ ไอ มันดูซนๆยังไงตัวนี้เวียงออตัน แล้วยังไง กระโดดข้ามหัวออตันแล้วยังไง อ้าว เอาไว้กรรมการ เดี๋ยว กรรมการ กรรมการทำอะไรอ่ะ เอ้า เยี่ยมไม่มีกรรมการด้วยใจเย็น เหมือนกรรมการมันจะออกว่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย กรรมการมันจะออก โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้โฟกัสตรงนี้ต่อ ออตัน โอ้ หนึ่งนาทีสุดท้ายด้วยแล้วกรรมการออกไปอย่างนี้ เกมจะพลิกไหม เกมจะนี่ไหมทุกคน กรรมการออกไปอย่างนี้ ก็ต้องมีใครมาผมเรียกไปก่อน เรียกกรรมการกลับมา นี่เขาปีนมานี่เลยอ่ะ แล้วมันเข้าใจตรงนี้มันปีนมานี่อ่ะ อะไรเนี่ย มาดูเฉยๆด้วย เอิม มันโนเซนส์มากเลยเนี่ย ยังไงอู้แล้วอู้เฮียท่าอันตรายท่าท่าโดนแบนของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เลยเนี่ย จับกดเลย โคดี้โรด win โคดี้โรดชนะครับแต่ ใครเป็นคนนับ อ้าวเฮ้ย ว่ามันจะมีอะไรแล้ววะ ไม่รู้ครับแต่ที่รู้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ